สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจ ติดตามเป็นแฮงใจโดยตลอดหลายคนทักทายพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องคะคลิปแรกของมื้อเบิงหัน สาวน้ำยืนพาพี่น้องไปจอบซองเบิงลูกสาว เบิงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ที่มอบมาลัยมอบรางวัลน้ำใจต่างๆ ให้พี่น้องให้อ่าให้ลูกสาวเนาะจากพี่น้องจากทางใดแน่จังซี่แล้วก็เว้าไปถึงว่ามื้อนี้เพิ่นจะไปทำการแสดงอยู่ทางอ่าบ้านหนองหญ้าปล้อง ทางอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโพดโพละละพี่น้องกับโพดกะคักกะแน่อยู่ค่ะ ทางศรีสะเกษทางโดยเฉพาะอุทุมพรพิสัยเนี่ยถือว่าเป็น เป็นอำเภอที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าแม่นหลายที่สุดพุ่นละพี่น้องค่ะ สมกับเป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอยู่ค่ะเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปแล้วพี่น้องว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีอ่ารางวัลนำใจให้ลูกสาวจังใดแน่ แล้วก็ตามที่เฮาเบิ่งแยงลูกสาวอ่าจอบซองลูกสาวมาเนี่ย ถ้าเว้าถึงมาลัยน้ำใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีต่อลูกสาวอ่าเว้าถึงมาลัยแสนมาลัยหลายๆแสนเนี่ยเฮาก็เห็นอยู่เรื่อยๆแม่นบ่คะพี่น้อง เป็นเรื่องที่แบบเฮาเห็นจนชินกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่อีกคนหนึ่งพี่น้องบัดตานี้สาวน้ำยืนอยากขอเว้าถึงอ่าเป็นน้องใหม่ เป็นน้องใหม่อ่าที่กำลังเตรียมโชว์เตรียมงาน เพื่อที่จะไปอยู่ในสังกัดสาวน้อยสองพี่น้อง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ นั่นก็คือน้องฮักแพงพี่น้องบ่อยากเชื่อค่ะ ว่าน้องใหม่เพิ่งเข้ามาอ่ากะมีโอกาสได้มาลัยแสน แสนแตกอีกแล้วค่ะท่านว่าซั่นเนาะก็ถือว่าเป็นอีหยังที่เป็นมิติใหม่อ่าเป็นมิติใหม่ของความฮักแพงของการเบิ่งแยงศิลปินพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้เนาะระบบออนไลน์เฮ็ดให้อ่าคนทั่วโลกแนมเห็นบ่ว่าจะไปอยู่มุมใดของโลก มีโทรศัพท์สามารถติดตามสามารถเบิ่งกันได้ แล้วก็ระบบออนไลน์ซุมื้อนี้โอนก็ง่ายน่ะนะพี่น้องบ่คือแต่กี้เดะก็คือมันยากในการที่จะให้รางวัลเนาะมีแต่ไปป่อนหน้าเวทีจั่งซี้แม่นบ่คะซุมื้อนี้เป็นมิติใหม่ เป็นโลกออนไลน์พี่น้องพอเห็นแล้วก็เลยว่าโอ้เนาะขนาดน้องฮักแพงเพิ่ง มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งจะเตรียมโตไปอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ถือว่าเป็นวงที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง แต่ว่าน้องฮักแพงก็ได้รับกำลังใจเนาะจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ฮักแพงให้รางวัลน้ำใจจนมาลัยแสนแตกพี่น้อง เห็นแล้วก็อู้อยากสะออนนำก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็พอดีเห็นน้องฮักแพงอ่าเพิ่นโพสต์ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ เดี๋ยวไปอ่านเบิ่งว่าน้องฮักแพงวรัญญาพรนี่นะคะ เพิ่นโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ว่าจังใดแน่ ขอบคุณมาลัยมื้อนี้จากบ้านฮักน้องฮักแพงจ้า มาลัยน้ำใจคนขยันน้องฮักแพง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่ร่วมใจส่งกำลังใจให้หนูอยู่ตลอด หนูอบอุ่นทุกครั้งที่มีพ่อพ่อแม่แม่โพสต์หาเข้ามาหา หนูฮักพ่อพ่อแม่แม่เช่นกันที่พ่อพ่อแม่แม่ฮักหนู เพราะบ้านฮักหลังนี้เป็นบ้านที่สมบูรณ์อบอุ่นฮักกันแบบครอบครัว ซัพพอร์ตสนับสนุนลูกสาวคนนี้อยู่ตลอดเวลา บ่ว่าหนูสิเฮ็ดข้อผิดพลาด บ้านหลังนี้ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ ขอบคุณผู้ให้โอกาสหนูทุกคนจ้ะ บ่ว่าสิเป็นพ่อโจ แม่นุช แม่หน่อย ย่าสุภาพ พ่ออำนาจ ทีมผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน ขอบคุณที่ยังฮักเด็กน้อยคนนี้ ติเตือน สั่งสอน ให้คำแนะนำทุกอย่างจ้ะ ขอบคุณช่างแต่งหน้า ทำผม ทำชุด ให้หนูอยู่ตลอดตั้งแต่มื้อแรก มามี เอ พี่แบงค์ พี่ไอซ์ แม่กัน คอยอบรมสั่งสอนหนูทุกเรื่อง ฮักคือเอื้อย อ้ายแท้ๆ กอดมือละนิด แต่ฮักมือละหลายๆจ้ะ หนูพร้อมที่สิค่อยๆก้าวอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้ เพื่ออนาคตตัวเองและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ไปต่อยอดที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ วงสอง เปิดวง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เจ้าภาพอย่าลืมวงน้อยๆแต่มีคุณภาพเด้อจ้า เพิ่นว่านะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฮักแพงเพชรบ้านแพง ติดแฮชแท็กบ้านฮักน้องฮักแพงนะคะ นี่ก็เห็นพ่อโจเพิ่นแชร์มาอยู่ค่ะพี่น้องคะ ปังๆ แล้วก็ติดแฮชแท็กฮักแพงว่าซั่นเนาะ ป๊าดเนาะเห็นมาลัยนี่ล่ะพี่น้องคะ เขาเอิ้นว่ากะคนเฮาเนาะ อ่า เผื่อแผ่ความฮักแพงทั่วถึงกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อ่า บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ในวงจังซี่เนาะ ก็คือพระเอกนางเอกหลายๆคนในวง เอฟ ซี เอื้อย อ่า เอื้อยอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่แม่นบ่ อ่า กะมีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เฮ็ดมาลัยให้น้องฮักแพง ก็บ่อยากเชื่อคือกันพี่น้องค่ะ น้องเพิ่งเข้ามาบ่ทันนานเนาะ บ่แม่นเป็นเทื่อ เป็นเทื่อที่สองหรือว่าหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้อง ที่เห็นเป็นมาลัยแสนนี่แม่นบ่ ก็มีโอกาสได้มาลัยเป็นแสนคือกันนะคะ ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่ง อ่า ที่มีความฝันความหวังที่จะทำการทำงานจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็น อ่า เด็กน้อยรุ่นใหม่ อ่า เป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ เป็นลูกหลานของเฮาชาวอีสาน แล้วพอดีมื้อคืนนี้เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ทางร้อยเอ็ด ถือว่าเป็นทางบ้านพี่น้อง อืม ถือว่าเป็นถิ่นร้อยเอ็ด อ่า เมื่อหันเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ถิ่นศรีสะเกษเนาะ นี่ก็ถิ่นร้อยเอ็ด ก็เลยได้รับมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักที่ค่อนข้างจะพิเศษในมื้อวานนะคะ ก็แสดงความยินดีกับน้องฮักแพงเนาะ ก็เบิ่งแยงกันไปพี่น้องค่ะ บ่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดอยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าอยู่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นวงที่สองเนาะ ก็ให้กำลังใจกันไปพี่น้อง ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันคือว่าเนาะ เสื้อซาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้สุกอยู่ ซอยสู้อย่าย่านลืน คันแม่นไผเฮ็ดขี้ฮ้าย ให้ค่อยๆเว้าไขแก้ซอยกันคือเพิ่นว่านะคะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายเด้อค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจอยู่ดีมีแห้ง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ